เพลาคอมน็อกได้ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เป็นน้ำยา R600 คอมเสียครับคอมเสีย นะครับดูน้ำครับดูน้ำ ดูน้ำนะครับดูน้ำ คอมเสีย ไม่ต้องแก้ไว้ใช้ คอมเสียนะครับนี่ออกเหมือนเยี่ยวนะครับตอนล้างระบบตอนนี้ล้างด้าน โลอยู่นะครับผ่าน ไปจากท่อใหญ่นะครับท่อใหญ่ ตัวนี้แล้วก็เข้าไปออกนี้นะครับแล้วก็กลับมา ทางทิ้วนะครับ ทางระบบใช้ ตอนนี้ผ่าน ครับ ก็ ท่อก็คือใช้สายและแต่เทคนิคของแต่ละคนนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกันนะครับ อันนี้ของผมยังไม่ได้ เครื่องมือยังไม่สมบูรณ์เลยครับยังไม่เรียบร้อยเพราะพอดี ไม่ได้ทำไม่ได้ว่างนะครับจะต้องใส่วาล์ว รู ระบายลมตรงนี้นิดหนึ่งนะครับเวลาเราอัดแล้วก็ ใช้ ส่วนนี้นะครับเป็นตัวตวงก็ ต้องตัดแล้วก็ใส่ ตัวชุดแฟร์ของแอร์นะแอร์ 9,000 นะครับแล้วก็มาสวม แล้วก็เราตวงน้ำเข้าไปนะครับ ตวงน้ำเข้าไปประมาณนี้นะครับ ก็ยังไม่ทำเลยพอดีแจกไปหมดนะครับ ทำไปเป็น10 อันแล้วแจกรุ่นน้องแล้วก็น้องๆ ที่มาฝึกนะครับกับผมนะครับ แต่ก่อนหน้านี้ใช้ F9000 อยู่พักก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ครับช่วงนี้ F9000 เริ่มแพงทุนเริ่มสูงก็เลยมากลับมาใช้ น้ำยา F11 อีกรอบหนึ่งนะครับเวลาล้างระบบนะครับ ก็วนไปวนมานะครับ ก็ไนโตรเจนก็ยังไม่เติมเลยครับไม่ได้ว่างนะครับ ไม่ได้ออกไปเอานะครับ ปั้มทำ YouTube ครับ น่าจะต้องถอยๆนิดนะครับหน้างาน หน้าร้านตอนนี้งานไม่ค่อยเดินเลยนะครับ ทำ YouTube มากเกินนะครับ นี่ครับดำนะครับดำมากคอมตัวนี้นะครับ คอมตัวนี้ R600นะครับตัวเล็ก ตัวนี้เป็นของซันเดน อินเตอร์คูลนะครับซันเดนอินเตอร์คูล ตัวนี้ตู้ไม่ใหญ่มากนะเป็นตู้ฝาปิดทึบนะครับด้านบน นะครับตอนนี้ก็กำลังล้างระบบอยู่เดี๋ยว ต้องเปลี่ยนคอมเพราะคอมน็อกนะครับ คอมน็อกแล้วก็น้ำมันก็หายนะครับ น้ำมันไม่มีเลยครับในระบบ ไปอยู่ในท่อด้าน low หมด น้ำยาก็หายนะครับ นี่น้ำมัน เดี๋ยวเทนะครับเทดู ตัวนี้เป็นชนิด R600A นะครับ น้ำมันเหลือน้อยมาก น้ำมันก็ดำนะครับเพราะว่าคอมน็อกนะครับตัวนี้ ไม่เหลือเลย ตัวนี้ครับ R600A คอมเพรสเซอร์ QD75Y นะครับ R600A ตัวนี้นะครับ กำลังล้างระบบอยู่ครับ กำลังล้างระบบอยู่ตัวนี้ Sundent Intercool โมเดล SCF 0215 นะครับ ตัวนี้ตู้เล็กสุดของ Sundent นะครับตู้ทึบนะครับตู้ฟีดตัวเล็กสุด ก็ได้ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนคอมเปลี่ยนคอมด้วยนะครับ เพราะตอนนี้กำลังอัดไล่ ล้างระบบอยู่ครับ นี่ครับ ถ้าเกิดมาตู้แช่นะครับทุกตัวนะครับต้องล้างระบบ ซ่อมยังไงก็ต้องล้างระบบนะครับถ้าเป็นตู้ประมาณตู้ทึบประมาณนี้ของ Sundent นะครับ เพราะว่าน้ำมันขึ้นทุกตัวครับผมเคยเจอน้ำมันขึ้นทุกตัวนะครับ ซ่อมไม่ว่าซ่อมรั่วหรืออะไรก็แล้วแต่ครับต้องล้างระบบทุกตัวนะครับ ไม่นั้นโอกาส งานย้อนมีนะครับ เชื่อช่างครับเชื่อช่างเชื่อช่างคีโมครับ ครับย้อนแน่นอนนะครับ ต้องล้างระบบทุกตัวนะครับล้างทั้งคอยร้อนคอยเย็นนะครับ มาตอนนี้ฝั่งคอยร้อนนะครับ ต่อมาข้างนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเชื่อมทองเหลืองนะครับ สายเชื่อมทองเหลือง ได้ประมาณนี้ เชื่อมทองเหลืองพอเชื่อมทองเหลืองเสร็จแค่เราตัดท่อสองนะครับแล้วก็ใส่ได้เลยครับ แล้วเอาไว้ล้างระบบด้วยนะครับ ไม่ต้องทำหลายเที่ยวนะครับเสียเวลานะครับ นี่ออกมาประมาณนี้นะครับ ก็จะหมดแล้วครับจะหมดแล้ว คิดว่าจะหมดแล้วนะครับ มีน้ำผสมด้วยไหมคงไม่ใช่ครับน่าจะเป็นน้ำมาจากชุดนี้นะครับ น้ำที่มากลั่นครับ600น่าจะเล็กนะครับ600กับ134ครับทิ้วพอๆกันครับ ก็เดี๋ยวผมเปลี่ยนคอม ใส่ R134 ครับ600ไม่ใส่แล้ว แล้วเสร็จก็ใส่134ตัวนี้ก็เหลือเฟือนะเป็นของตู้2ประตู Panasonic นะครับ ตัวเขาไม่เอาแล้วครับไม่เอาครับ คอมมันอ่อนมากตัวนี้ครับคิดว่าเป็นอลูมิเนียมนะครับ ยังไม่ได้ผ่าดูเดี๋ยวผ่าดูนะครับ แต่คิดว่าจะเป็นน่าจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ น่าจะเป็นอลูมิเนียมตัวนี้นะครับตัวมอเตอร์ด้านในนะครับ มอเตอร์คอมเพรสเซอร์นะครับน่าจะเป็นอลูมิเนียมครับแต่ตัวนี้เป็นทองแดงนะทนกว่านะครับ ถึงว่าเป็นมือสองก็ทนกว่านะครับ ก็สั่งมานะครับสั่งมา900ครับลูกนึงครับ ก็ต้องคอยสักครู่นึงครับ คอยให้F11 ด้านในมันออกหมดนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับช่างนะครับ ผ้าเช็ดนะครับผ้าขนหนูนะครับต้องมีนะครับ ไว้เช็ดทำความสะอาดนะครับ ทำได้หลายอย่างครับ ก็อังดูนะครับว่ายังโอเคไหม นะครับ ว่ามีอะไรติดไหมนะครับเดี๋ยวพอมันแห้งแล้วเราลองเช็คดูนะครับ แต่คิดว่าสะอาดแล้วนะครับเพราะว่าขวดหนึ่งใส่ไปขวดหนึ่ง ถ้ายังดำอยู่ก็ต้องต่อนะครับแต่ก็มี สีออกดำบ้างนิดหน่อยเล็กน้อยนะครับเกือบหมดแล้ว เกือบหมดแล้วเกือบหมดแล้ว แต่ตอนที่ผมถอดนะครับ น้ำยาไม่มีเลยครับผมไม่คิดว่าน่าจะไม่รั่วนะครับน่าจะมีปัญหาตรงที่ คอมเพรสเซอร์เผาไหม้นะครับ ไม่มีน้ำยาเลยครับ เดี๋ยวผมต้องเช็ครั่วอีกที แปลกใจมากครับไม่มีน้ำยาเลยเดี๋ยวต้องอัดเช็ครั่วนิดนึงครับ ถ้าไม่รั่วก็โอเคอยู่ครับ ยังไม่น่าจะรั่วนะครับไม่น่าจะรั่วส่วนมากมันมีถ้าเกิดคอมเผาเนี่ย น้ำยาจะหายมันแปลกนะครับแปลกมันก็ลึกไปอีกครับลึกไปอีกแต่เราช่างนะครับ มันต้องวิเคราะห์อาการ มันแปลกครับ ไม่รู้มันหายไปไหนครับ แต่ส่วนของน้ำยา R600 มันน้อยมากครับมันเติมเข้าไปน้อยเราเช็คยากครับ สำหรับ R600 นะครับ134พอได้รู้นะครับ R600 เราไม่รู้เรื่องเลยครับ น้ำยาขาดน้ำยารั่วนี่เช็คยากมากเพราะมันติดลบนะครับช่วงเครื่องมันทำงานนะR600 นะครับ ใช้น้ำยาน้อยประหยัดไฟนะครับ สำหรับ R600 ก็ LPG ที่ 80-70% นะครับ ลดต้นทุนได้เยอะนะครับแต่คอมนอกง่ายนะครับ เพราะว่าทำมาประหยัดไฟนะครับกินแอมน้อยสตาร์ทไม่ค่อยออกครับสตาร์ทยาก หนักกว่ารุ่นเก่าอีกนะครับก็วันนี้ นะครับก็ขอ พอเป็นแนวทางเพื่อนๆนะครับ ตรวจซ่อมตู้แช่ทึบนะครับ ตู้แช่ทึบ ของซันเดนนะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับผมขอบคุณครับ ก็เป็นแนวทางขอบคุณครับ